ผมจะบอกวิธีการถ้าคุณมีสินค้าอยู่แล้ว ถ้าคุณมีสินค้าอยู่แล้ว เมื่อกี้ข้อเก้าใช่คือการบอกประโยชน์ใช่ไหมบอกประโยชน์บอกงานวิจัย บอกประโยชน์บอกงานวิจัย ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าขายของได้ เพราะทุกคนแม่งก็บอกประโยชน์หมดคุณก็เห็นว่าโอ้อาหารเสริมอันนี้นะจะทำให้คุณเอ่อ อะไรนะ
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงมีพลังโน่นนี่โน่นนี่เออจะคอลลาเจนอะไรเงี้ยทุกคนมันก็ขายเหมือนกันหมดประโยชน์โน่นประโยชน์นี่มันก็คล้ายๆกันอะเวย์โปรตีนก็คล้ายๆกันอะ แต่ น้อยคนที่จะมาบอกวิธีการใช้ บอกวิธีการใช้คุณลองคิดสินค้าของคุณอะ จริงๆบอกวิธีการใช้ยังได้เลยสมมติคุณขายมอไซค์อะ มีอะไรที่เกี่ยวกับมอไซค์อะ ขายรถมือสองอะมีอะไรที่เกี่ยวกับรถมือสองอะมีอะไรที่เกี่ยวกับรถแบรนด์นั้นอะ มีอะไรที่คุณขายขายอะไรอะขายมือถืออะคุณอาจจะบอกเอ่อเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับมือถืออันนั้น เข้าใจป่ะอ่ะอย่างยกตัวอย่างผมผมจะบอกอันนี้เคล็ดลับนี้ตลอดเลย ผมจะบอกวิธีการใช้คุณคือวิธีการใช้นี่ช่วยได้เยอะเลย ผมจะมาบอกวิธีการ คุณเห็นผมไลฟ์บ่อยๆไหมหรือคลิปบ่อยๆเนี่ยวิธีการลดพุงด้วยแทมโพลีน หัวข้อนี่สอนแพงละหัวข้อ จะต้องเชื่อม หัวข้อจะต้องเชื่อม กับปัญหาหัวใจเขาหัวข้อของสินค้าของ product คุณอะ หัวข้อของ product คุณมันจะต้องเชื่อมกับ เชื่อมกับ ปัญหาของเขา เช่น ผมตั้งหัวข้อผมอยากจะขายแทมโพลีนใช่ไหมผมทำคลิปใช่ไหม ผมจะไม่ตั้งหัวข้อนะ ว่า อะไร เอ่อ กระโดดแทมโพลีนอย่างไร ให้ลดพุง ทำไมทำไมผมไม่ตั้งหัวข้อนี้ คุณรู้ไหม เพราะว่า คนแม่งเดาได้แล้วมึงจะมาขายของ คนมันเดาได้เลย แล้วถ้าเกิดเขามีคำว่าแทมโพลีนแล้วหนึ่งเขาไม่รู้ว่าแทมโพลีนคืออะไร เขาไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือแทมโพลีนคืออะไรแล้วเขาสงสัยว่าคุณจะมาขายของกูไม่สนใจตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ดูเลย จบเลย แต่ผมเริ่มอะไรที่มันจี้ใจปัญหาเขาก่อนผมเขียนหัวข้อที่จี้ใจปัญหาเขาก่อน วิธีลดพุงผมรู้ว่าคำว่าลดพุงนี้แม่งแบบ เป็นคำ popular เป็นคำฮิต เป็นคำที่จี้ใจคนเป็นคำที่ลงเมื่อไหร่คนแม่งมาดูเมื่อนั้น ผมก็เขียนคำนี้เลยวิธีสามวิธีแล้วมีตัวเลขด้วยนะคุณต้องมีตัวเลขโอ้โหวันนี้สอนแพงจริงๆคุณต้องมีตัวเลขถ้าไม่มีตัวเลขนี่คือคน
ชอบเลยวันนี้
ไม่ไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่แต่ถ้าถ้ามีตัวเลขปั๊บดึงดูดทันทีคนแม่งชอบตัวเลขมาก สมมติผมก็บอกว่าสามวิธีลดพุงหรือสามท่าเนี่ยคราวนี้สอนแล้วนะ ผมเอาแม่ผมมาสอนเนี่ยตอนนั้นผมเอาแม่ผมมากระโดดแทมโพลีนเนี่ยกับรุ่นที่มันมีรุ่นที่สำหรับผู้สูงอายุอะรุ่นที่มีที่จับสำหรับผู้สูงอายุ คุณรู้ไหมคลิปนั้นคลิปเดียวแม่ผมมาปรากฏตัวคลิปนั้นคลิปเดียว ขายได้ประมาณ น่าจะประมาณสองถึงสามร้อยตัวสามร้อยตัวแน่ๆสามร้อยตัวคูณหมื่นห้าพันเก้าเท่าไหร่ สาม คร่าวๆก็สี่ล้านห้าประมาณสี่ล้านห้า
สี่ แม่กลายเป็นคนดังด้วย
แม่ผมกลายเป็นคนดังจริงด้วย
เดินไปไหนคนทักหมดเลย
<laughs> จริงป่ะคลิปเดียว
แม่เล่าให้ฟัง
คลิปเดียวเอิม
กลายเป็นคนดังไปเลย
<laughs>
เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วของนี้
ใช่ไหมนี่นี่แหละคือ เนี่ยเจ้าน้องชายของผมมันไปไปไปทุกที่กับแม่ของผมเนี่ยเจ้าทอมมี่ไปทุกที่
แม่ก็เล่าให้ฟังตลกจะตาย
อ่ะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอ๋อแล้วผมบอกลืมบอกบอกบอกเคล็ดลับอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมอย่าอย่าลืมเตือนพี่นะเมื่อกี้ข้อสิบคืออะไร
อ่า
บอกวิธีการ
บอก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
วิธีการ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างสาธิต
สาธิตการใช้
กลัวลืมข้อสิบเอ็ดอ่ะกลัวลืมข้อสิบเอ็ดต้องรีบต้องรีบบอกต้องรีบบอก
ให้ความรู้
อ่า ข้อสิบก่อนข้อสิบเอาข้อสิบให้จบก่อน
ข้อสิบ
โอเคโอเค หมายถึง keyword ใช่ไหมครับอาจารย์ yes keyword ใน Google อ่ะ คือตอนแรกคุณรู้ไหมว่า โหนี่สอนแพงแล้ว
แพงมากอ่ะ
สอน สอนแพงต้องแชร์แล้วนี่วันนี้สอนแพงต้องแชร์แล้ว นี่คุณดูแล้วอ่ะอีกอย่างนึงที่ขายคุณรู้ไหมคืออะไรวันนี้วันนี้ยิงเคล็ดลับไม่ต้องนับข้อแล้วเว้ยยิงเคล็ดลับไปเลยขี้เกียจนับแล้วเว้ย คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ขายสิ่งหนึ่งก็คือตัวผมเองดูหุ่นผมเด็กทุกคนดูเดี๋ยวจับด้วยดู ถ้าถ้าผมเป็นคนอ้วนมันจะขายได้ไหมเนี่ยไอ้แทมโพลีนตัวนี้เนี่ยอ่าดูถ้าผมเป็นคนอ้วนแล้วแม่งพุงย้อยอย่างเงี้ยมันจะขายได้ไหมเนี่ย แต่ไม่เลยเป็นผู้ผู้ชายห้าสิบที่หล่อที่สุดในโลก
นะ
และหน้าเด็ก
มึงไม่ต้องหัวเราะมึงไม่ต้องหัวเราะ น้องชายน้องชายผมหัวเราะมันหัวเราะเยาะผมอะ
เขาหัวเราะยินดี
โอเคเขา
เออ
อาจารย์
ดีใจดีใจดีใจด้วย
เปลี่ยนฉากบ้างเปลี่ยนฉากมาฝั่งนี้บ้างฝั่งฝั่งนี้จริงๆก็สวยนะ โอเค
เออสี
แต่ว่าต้องระวัง
สีนี้ก็ดีครับ
เออ อืมโอเค ไม่ต้องให้เห็นแทมโพลีนด้วย โอเค ฉะนั้น เอ่อสิ่งหนึ่งคุณเริ่มที่สามท่าอาจจะใช่ไหมสามหัวข้อที่มันเป็นสามวิธีสามเคล็ดลับ สามอะไรสักอย่างที่มันเป็น how to แต่อย่าบอกสามประโยชน์นะเว้ยต้องพูดครั้งนี้ก่อนอย่าบอกบอกว่าสามประโยชน์สามประโยชน์มันฟังดูเหมือนเป็นอะไร
ขายของ
ขาย
โฆษณา
ค่ะ
คนแม่งเกลียดโฆษณามาก มึงอย่ามาโฆษณาให้กูเชียวนะกูหนีทันทีเมื่อไหร่กูได้กลิ่นเมื่อนั้นอะเมื่อไหร่มึงกูได้กลิ่นว่ามึงจะโฆษณากูหนีทันที
อืม
เข้าใจป่ะสามประโยชน์นี่หนีแล้วก็สามเหตุผลก็ไม่ต้อง สามเหตุผลที่คุณควรจะซื้อ
อ่า
จุดจุดจุดไม่ต้องไม่ต้องทำนะจ๊ะ
ไม่อยากรู้
ไม่มีใครไม่มีใครดูมึงยังไม่เดี๋ยวทำว่าอ่ะเอามาตรงนี้ดีกว่าไม่สวยไปตรงนี้กลับมาที่เดิม
เรา โอเค
ตกลง ถ้าเกิดเอ่อคุณบอกว่าสามเหตุผล นะคนชอบตั้งหัวข้อเนี่ย สามเหตุผลที่คุณควรจะซื้อ อะไร แทรมโพลีน คุณซื้อไหม คุณกลัวแล้ว อาจารย์บัณฑิตแม่งมาขายแน่เลยเว้ย อาจารย์บัณฑิต อาจารย์บัณฑิตแม่งมาเออ กูโดนแน่กูโดนโฆษณาแน่ คนแม่งเมื่อไหร่ได้กลิ่นว่าจะโฆษณานะคนแม่งกูหนีก่อนละ เข้าใจปะ แล้วนี่ แปลว่าอะไร ผมจะผมจะต้องออกแบบหัวข้อให้มันเจ๋ง ผมก็จะคิด คุณเห็นคุณเห็นกระบวนการคิดอะไรอย่างนี้ผมสอนคุณเลยนะเพราะว่าถ้าคุณหัวข้อไม่ดีนะไม่ไม่ไม่มีใครอยากดูอ่ะ ไม่มีใครอยากดูอ่ะ เอ่อสามอะไรสาม คุณจะเริ่ม ตกลงสามประโยชน์สามเหตุผลนะไม่ต้องนะหนีไปเลย เอาเป็นให้ความรู้ไปเลย ให้ความรู้ให้คุณค่าอะไรบางอย่างคีย์คือคำนี้ให้คุณค่า คำนี้ให้คุณค่าให้ความรู้อะไรไปก่อน แต่อย่ามาขายฉันเชียวนะถ้าฉันยังไม่เชื่อใจเธอเธออย่ามาขายฉันเชียวนะกูหนีมึงละ เข้าใจป่ะคนแม่งได้กลิ่นการขายกูหนีเลยคนชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขาย พูดอีกทีนะคนชอบซื้อ แต่ไม่ชอบถูกขายเขาไม่ชอบถูกยัดเยียดพูดง่าย เขาเขาโคตรเกลียดการถูกยัดเยียดเลยเขาแต่เขาชอบซื้อนะผมเองก็ชอบซื้อเนี่ยแม่งเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็ไม่รู้ซื้อเต็มไปหมดเลยชอบซื้อเนี่ยซื้อที่ซื้อนาฬิกาเนี่ย นาฬิกานี่ผมวางทาบมือสามล้านกว่าแล้วเนี่ยนะสัวางทาบมือครั้งเดียว ปาเต็กฟิลิปวางทาบมือครั้งเดียวซื้อเลย ไม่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 คุยอะไรมากมาย วางทาบมือลองข้อมือแล้วบอก สวยซื้อเลยเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งแหลกเนี่ยไปหาที่ดินตอนนี้หาที่ดินซื้อแล้วกูว่าตอนนี้แบบที่ดินลดราคาทั่วประเทศเต็มไปหมดเลยลงลงโรงแรมอะไรแม่งขายกันกันกระหน่ำเลยเนี่ยบอกว่าคุณตอนนี้ถึงเวลาช้อปปิ้งครับถึงเวลาช้อปปิ้งกูชอบ ชอบชอบซื้อ แต่กูไม่ชอบถูกยัดเยียด ใครมารู้สึกว่ายัดเยียดฉันนะฉันเกลียดเลยคุณเข้าใจป่ะคุณก็เป็นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เชื่อใจกัน ให้ให้ประโยชน์ก่อน ให้คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้รู้จริงๆไม่ใช่วันวันแม่งอ้าปากก็จะขายของอ้าปากก็จะขายของคนรำคาญ เข้าใจไหมแต่ว่าเวลาคุณออกกล้องอย่างเงี้ยให้ดูเป็นการตั้งหัวข้อให้มันดูเป็นการให้ความรู้หัวข้อนี้มันจะเปลี่ยน mindset คุณไง ถ้าคุณพูดสามประโยชน์ปั๊บหรือห้าประโยชน์ของทรัมโพลีน คราวนี้มันออกมาเป็นแนวขายแล้วมันจะ direct มันจะมันจะเปลี่ยนทิศทางการคิดของคุณแล้วคุณก็จะพูดแต่การขายอยู่นั่นน่ะ แล้วไอ้คนคุณรู้ไหมว่าประเด็นของคนเนี่ย เวลาไม่มีสต็อกอยู่นะนี่ผมถึงบอกให้คุณอย่ามีสต็อก ผมถึงบอกอย่าให้คุณลงทุนอย่าเสียตังค์ไปก่อน เพราะเวลาคนไม่มีสต็อกอยู่นะ วันๆแม่งจะคิดแต่การขาย วันๆแม่งจะคิดแบบว่า เจอหน้าใครเขายังไม่ทันอินเลยแม่งก็ ขายละคุณเคยเจอคนพวกนั้นไหม คนน่าเบื่อยังยังยังคุยกันแป๊บเดียวยังไม่ทันจะรู้จักกันยังไม่รู้จะเป็นเพื่อนกันเลยยังไม่ขายมึงขายกูละยี่ กลัวครั้งหน้าไม่อยากเจอแล้วกลัวเป็นหรือเปล่าเป็นป่ะ
เป็น
<laughs> ทุกคนเป็นป่ะนี่มีคนอยากซื้อแทมโบลีนแล้วเห็นป่ะ <laughs> โอเคใครอยากซื้อแทมโบลีนก็มีสองรุ่นนะ มีสองรุ่น แต่วันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาขายอะไรเยอะแยะตัวนี้ตั้งใจมาให้อย่างเดียว แต่ถ้าใครสนใจแทมโบลีนจริงผมจริงๆผมอินกับสินค้านี้มากเลยเพราะว่ามันสุดยอดอ่ะมันเป็นอะไรที่ผมเต็มใจเชียร์เป็นอะไรที่ผมแบบเชียร์ด้วยหัวใจเพราะตัวเองก็เปลี่ยนเลยแล้วก็มันขี้เกียจอ่ะตอนนี้แล้ว ไม่อยากออกจากบ้านผมเป็นคนขี้เกียจออกจากบ้านมากเลยไม่ชอบเลย ไม่ชอบขนาดลงคอนโดของผมเองมีก็มีห้องออกกำลังกายที่ใช้ได้เลยนะที่ใหญ่พอสมควรเลยนะมีสระว่ายน้ำสองสระใหญ่ๆเลยนะ ยังไม่เคยไปมากี่ปีแล้วไม่เคยเห็นมันมาห้าปีขี้เกียจออกจากบ้านขนาดกูเดิน <laughs> ก็แค่ลงลงลงลิฟต์ไปก็ไม่ไปนะ แต่ว่าแทมโปลีนนี่ไว้หลังเตียงเลยเว้ยตื่นขึ้นมาปุ๊บสิบนาทีจบทำเป็นนิสัยกูจะได้ลืมมันไปเลยลืมว่าต้องออกกำลังกายวันนั้นแล้วเข้าใจป่ะทำเป็นนิสัยเหมือนแปรงฟันอะทำทำนิสัยเหมือนแปรงฟันอะมีใครลืมแปรงฟันบ้างไม่มีมีใครลืมอาบน้ำบ้างไม่มี ทำมันออกกำลังกายก็ทำให้มันนิสัยเหมือนแปรงฟันนั่นแหละผมก็ตื่นขึ้นมาก็สิบนาทีอันนี้ผม believe มันมากนะครับ
อืม
ถ้าใครสนใจก็ให้ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษเพราะว่าล็อตเหลืออีกห้าสิบ ห้าสิบอันเท่านั้นเอง เหลืออีกห้าสิบอันอยู่ในสต็อกเอ่อรุ่นหนึ่งเหลือห้าสิบอันอีกอันหนึ่งเหลืออีกประมาณร้อยอัน รุ่นรุ่นที่เป็นของคนแก่เอ้ยคนแก่คนสูงอายุ
สูงอายุ
คนสูง คนสูง
ที่คุณแม่ที่คุณแม่ใช้
เอ่อที่ที่คุณแม่ผมใช้มีสองมีมีที่จับสอง
นี่โดดทุกวันเลย
เดี๋ยวนี้โดนละโดนทุกวันเลย
โดดทุกวันอยู่ในห้องเนี่ย
เออน่ารักมาก
เออนั่นแหละทุกวัน
ก็เราก็มีที่จับเขาจะได้ไม่ตกมาของบางคนสูงอายุเขาเสียวไง
อยู่ในห้อง
อันนั้นหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ มันหมดล็อตนี้ก็ขึ้นราคาแล้วมันหมดแน่นอนแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ๋อแล้วถ้าใครสนใจนะใครสนใจก็เอ่อใครสนใจแทมโพลีนพูดตอนนี้เลยดีกว่าระวังมิจฉาชีพ ระวังมิจฉาชีพตอนนี้นี่คนโดนไปหลายคนแล้วผมแบบ ผมแบบสงสารลูกค้าของผมมากเลยสงสารลูกศิษย์สงสารลูกค้าที่บางคนโดนไอ้พวกมิจฉาชีพมันโกงไป คือสงสารคนคือเราเขาเขาเอาเงินมาโอนให้เราเพราะว่าเขาอยากจะได้อยากจะสนับสนุนสิ่งสิ่งของที่ผมนำเสนอใช่ไหมแล้วเราเห็นเขาถูกโกงไปเนี่ยผมแบบโคตรจะเสียใจเลยเอ่อต้องบอกทุกคนไว้ว่าระวังพวกมิจฉาชีพแล้วคุณทำออนไลน์นะตอนนี้ก็มีมิจฉาชีพเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่บอกบอกทุกคนเลยแล้วกันถ้าคุณไม่ต้องไม่ต้องการให้มิจฉาชีพมามานั่นคุณนะ บอกเขาไปเลยนะครับบอกว่าบอกบอกคนลูกค้าของคุณบอกว่าโอนบัญชีนี้เท่านั้นแล้วก็ปักหมุดไว้เลยเขียนให้พี่หน่อยเขียนให้พี่ปักหมุด โอนบัญชีนี้เท่านั้นแล้วปักหมุดไว้ที่ ที่เฟซของคุณเลยทำได้ป่ะทำได้ไหม อ่านี่ นะครับนี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณไม่ถูกโดนโกงแล้วก็ระวังนะครับสำหรับเพจของผมเนี่ยมีคนตาม แปดแสน คนอัพนะครับมีคนไลค์ แปดแสน แล้ว follow อีกหนึ่งล้านสาม ล้านเพราะฉะนั้นคุณเช็คตรงนี้ก็รู้แล้วว่ามันของจริงมันจะทักคุณไปอ่ะพวกนี้มันเขาจะทักไปเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ มินนี่มินนี่ด่าใครจ๊ะมินนี่ นี่ไม่ใช่ด่าพี่ใช่ไหม เอ่อ เอ่อโอเค
โอ้นาฬิกาสวยอยากดูใกล้ๆให้ที่กล้อง
อันเนี่ย
ขอขอกล้อง
เลยครับ
อันเนี่ยไอจีไอจีนี่คนไอจีส่วนใหญ่จะเป็นคนรวยไงคนที่รู้ไอจีส่วนใหญ่
นี้หน่อยขอกล้องนี้หน่อย
อืม
อ่ะ
อ่านี่เขา YouTube
ไอจีเขา Youtube อันนี้ Youtube เหรออ่ะ
YouTube เขาบอกว่าเราขอดูใกล้ๆได้ไหม
อ๋อนี่
อ่าให้ดูแล้วนะครับเลิศมากนะครับสามล้านห้า นะครับ
จริงๆซื้อวันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วผมซื้อนาฬิกาสองเรือนเลยสอง
อืม
เรือนในเรือนหนึ่ง สองจุดแปดห้า ล้านแล้วเรือนนี้สามล้านสามล้านกว่านะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ช้อปปิ้งใหญ่เลยแต่ผมรู้ว่านาฬิกาพวกนี้มันขึ้นราคาไง มันราคามันขึ้นผมซื้อเฉพาะของที่ราคาขึ้น get ป่ะผมไม่ผมไม่สนใจเลยของที่มันราคาไม่ขึ้นอ่ะของราคาของที่ราคาไม่ขึ้นกูงกมากจะจะเปรียบเทียบใหญ่เลย เทียบไปเลยซื้อของอ่าซื้อแท็บเล็ตทีนึงเอาห้าพันหกพันกูเปรียบเทียบสเปคใหญ่เลยแปดพันกูเปรียบเทียบสเปคแหลกแต่ถ้าของขึ้นของที่ราคาขึ้น เท่าไหร่ไม่อั้น
อืม
โอเค เมื่อกี้ถึงไหนละเอ่อเอ่อ การอ๋อเล่า story
ลูก ทำเป็นนิสัย
เอ่อทำไม่จะจะจะพูดถึงการยกตัวอย่าง ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกสมมุติคุณขายผ้าไหม หรือคุณขายอะไรที่มันเป็นโอท็อปสินค้า handmade สินค้า handmade สินค้าเอ่ออะไรที่มัน ที่มันเอ่อหรือกาแฟ อะไรแบบนี้ เอ่อคุณก็สอนวิธีการทำ สอนวิธีการใช้ แล้วในระหว่างสอนเนี่ย คุณค่อยแอบบอกประโยชน์ก็ยังได้ เข้าใจป่ะ ในระหว่างสอนเช่น สอนวิธีการชงกาแฟ สูตรจุดๆสอนวิธีการชงกาแฟแล้วคุณก็ใช้กล้องดีๆหน่อย ใช้กล้องดีๆใช้แสงข้อสำคัญคือต้องสว่างภาพต้องสวยอันนี้ข้อสำคัญเลย ถ้าภาพสวยนะแบบคุณจะได้เรตติ้งอีกเยอะมาก พยายามอย่าใช้ iPhone รุ่นหนึ่งถึงสิบนะครับ iPhone หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันจะมืดมันจะแบบ คุณดูตัวเองแล้วคุณจะไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะคุณจะนึกว่ากูขี้เหร่แต่ว่าพอคุณผมคุณเปลี่ยนกล้องไปนะอย่างตอนนี้ Youtube ดูอันนี้ Youtube ใช่ป่ะ Youtube ผมใช้มี่นะครับผมก็เคยขายรุ่นนี้นะครับตอนนี้ก็ยังขายอยู่มี่รุ่น
ใช่
Note สิบ Pro
แสงสวย
Facebook ตอนนี้ผมใช้เอ่อ vivo อันนี้โปรโมทให้เขาฟรีเลยนะผมผมรู้ว่าแม่งคนแห่กันไปซื้อตั้งเยอะตั้งแยะ vivo Note เท่าไหร่นะ จำไม่ได้สิบเจ็ดป่ะ
โปร ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ Pro ยี่สิบอันนี้ Pro ยี่สิบแล้วก็อันนี้ก็ vivo อ่านี่ของ ไอ จี ใช่ไหม vivo สิบห้าพวกนี้อ่ะพอใช้กล้องหน้าปั๊บเนี่ยคุณดูเหมือนพระเอกหนังเลยเว้ยดูแบบทันทีเลยแบบว่ามันจะหลบมันจะกลบแล้วมันดูธรรมชาติ
จริงตัวจริงอาจารย์ก็เหมือนค่ะ
อ่าตัวจริงก็เหมือนอ่าโอเคโอเคโอเค โอเค วิธีป้องกันมิจฉาชีพบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ ให้จำไว้เลยว่าตอนแรกๆคุณมา make friend มาทำถ้าคุณอยากจะขายออนไลน์นะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วนะ ตอนแรกๆผมบอกผมผมคุณอยากจะรู้วิธีการปลดความกลัวคุณทั้งหมดเลยไหมอยากรู้ไหม
อยากอยากรู้อยาก
ยาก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 ครับ
มีคนมีคนเนี่ยไม่ต้องมีคำคนกลัวแน่เลย
ยาก
พูดคนส่งสตางค์มันต้องเยอะนะวันเนี้ย พระเอกซีรีส์ค่ะ <laughs> ซีรีส์เกาหลีเหรอโอเค อยากรู้ไหมว่าวิธีการปลดความกลัวทุกอย่างถ้าคุณเพิ่งเริ่มนะวิธีการปลดความกลัวทุกอย่าง